ส่วนที่เป็นกระแสฮือฮาตั้งแต่ออกอากาศตอนแรกอย่างแค้นกระโดดใจสายแซบแต่ยังค่ะยังมีแซบกว่านั้นอีกเพียบเตรียมเหมารถทัวร์ไปถล่มตัวต้นเหตุกันได้เลยค่ะ คู่รักอนบพุฒพุฒิชัยและปรางทองแอฟทักษอรปรับลดโหมดเครียดสาดความหวานขั้นไฟแค้นกับโมเมนต์วัยใสเที่ยวทะเลในวันวานงานนี้พุฒแอฟสองเพื่อนซี้นอกจอรับโจทย์จากพี่แอนให้ถ่ายทอดความรักแบบหวานละมุนและต้องทำให้เชื่อว่ารักกันมากจริงๆโดยมีทะเลยามเย็นสุดโรแมนติกช่วยเพิ่ม feeling พุฒแอฟปล่อยใจทั้งอุ้มทั้งกอดต่อด้วยจูบจริงบอกเลยมีเขินจนเกือบหลุดฮาเป็นความหวานก่อน drama ที่พลาดไม่ได้ในแค้นค่ะ
ขอโทษคุณแม่เลยครับ
ไม่ต้องขอโทษแอฟขอโทษปีใหม่
ล้อเล่นกันค่ะไม่มีอะไรคือมันก็เข้าฉากแบบนี้กับคนสนิทมันก็มีทั้งข้อดีและไม่ดีดีก็คือเอาเราก็แบบก็คือคนที่เราไว้ใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็สบายใจที่จะเล่นแต่ในความสบายใจนั้นมันก็คือเพื่อนกันนะเนาะพี่น้องกันแล้วมาเล่นนี้มันก็เขินแบบขำๆอ่ะในบทก็มันก็ไม่ได้อธิบายอะไรเอาไว้อะค่ะก็รู้แต่ว่าเป็นฉากที่แสดงยังไงก็ได้ให้รู้ว่าสองคนนี้เขารักกันมากเตรียมใจมาอย่างเดียวค่ะก็มาดูความสัมพันธ์ความรักของเราทั้งสองคนนะคะก่อนที่จะถึง drama ต่อๆไปซึ่งหนักมาก